To play.
เว้ยเว้ย
Spike down.
เว้ย
Three out.
กันเลยนี่รีบร้อนมากไหมโอ้ย ตกใจเหี้ยมึงเข้าใจปะอย่าเล่นกับไฟอ่ะมึงรู้จักคำนี้ไหมแชท เดี๋ยวกูทำให้ดู ไว้พวกเล่นกับไฟ ในที่สุดครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้เล่นตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะไป วอร์มกันสักหน่อยแล้วกันกับ Sentinel ตัวใหม่นะครับซึ่งผมไม่เคยเล่นแน่นอนว่าเราไม่เคยเล่นเนี่ยเราก็ต้องฝึกใช่ไหมคือถ้าเอาตัวใหม่เนี่ยไป first game กับ rank เลยเนี่ยมันผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าดู skill แล้วมันค่อนข้างที่จะ ต้องเขาเรียกว่าอะไร เก็บประสบการณ์เพื่อเอามารวบรวมแล้วสร้างภาพในหัวนะท่านผู้ชม นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะเล่นตัวใหม่ กันนะครับแต่ว่าขอบอกก่อนนะคงไม่ใช่ rank นะครับเพราะว่าผมกลัวไปพาทีมแพ้แล้ว นะครับเดี๋ยวโดนด่าอีกนะว่า แม่ง สาดเล่นเล่นไปแม่งอยากจะเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอย่าไปกด unrate เบาๆ warm แบบว่า relax นะครับก็คือด้วยความที่เราก็กดช่องเรานี่มันกด rank มาตลอดนะท่านผู้ชมนะคืออยากจะไปแบบ unrate บ้างอะไรอย่างงี้เนาะมาเพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจะไปเล่น ร้านค้ากันก่อนนะครับตามภาษา ไม้เบสบอลซึ่งผมอยากได้นะแต่ว่า มันไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะ มันเป็น comic ด้วยนะท่านผู้ชม เปรียวนะว่าไปไม้เนี่ย แล้วที่เหลือก็เกลือนะครับไม่มีอะไรดีเลย แน่นอนครับอย่างที่พวกคุณเห็นว่ามัน23 ชั่วโมงใช่ไหมที่รีเพราะว่าตอนเนี้ย มัน7 โมง <laughs> ทำไมกูไม่หลับไม่นอนเนี่ยนั่นแหละสิทำไมกูไม่หลับไม่นอนนะครับ7 โมง7 โมงมานั่งอัดท่านผู้ชมนะ ก็ แป๊บไปรับชมนะวันนี้ผม พูดตรงว่าผมไม่ได้นอนเลยนะครับอาจจะ มีอากันบ้างนิดหน่อยครับเพราะว่า ก็ คนไม่ได้นอนเอาเหี้ยอะไรบ้างวะเหี้ย นะครับก็จะมารับชมนะฝากกด sub กด Like ให้ด้วยนะครับมือแบบมือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมือแบบนั่งรูปหนวดอะไรเงี้ยก็ว่างๆก็กดให้กูหน่อยก็แล้วกันนะเพราะงั้น ไปดูในเกมก่อนไป
A few moments later.
ประเด็นคือฝั่งนู้นแม่งเซน2ตัวไอ้เหี้ย คือเหี้ยอะไรวะ ฝั่งนู้นไม่เท่าไหร่ดูฝั่งกู ดูให้ลิสสาว ดูให้ลิสสาวคนนี้เหี้ย เฮ้ย เหี้ยทะลุเลยเหรอ มัน
They're prime.
โอ้ยเหี้ยเขามันวางลึกมากแชท
Negation ready.
อย่างงี้ปะ อย่างงี้มันต้องกดเปิดใช่ไหม บีบีบีสอง แล้วก็เปิดชัด
The gate is now tripped.
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อมันต้องกดเปิดนะท่านผู้ชมนะผมเข้าใจละ คือตอนนี้
Spike planted. Last player standing. One enemy remaining.
มาดิมาดิเจ้มาดิอีโก้ครับอีโก้เจ็ต นั่นแหละตรงนั้นแหละมึงโหถูกแล้วเพื่อน โอ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า โอ้โห เฮ้ยดูที่สามคนยิงงี้ก็ไม่โกรธนะเอาจริงๆเอ้ย เลน่าโล
Threat down.
ปัญญาอ่อนจริงนะปัญญาอ่อนเจอเจ็ตโก
Reloading.
มาแล้วแชท อันเลดกูควยอะไร
One enemy remaining.
Down.
Spike down A.
อ๋อไอ้เหี้ยไม่มีด้วยว่ะ ตีไว้กูเอ้ยตีไว้ อ๋อ วาร์ป อยู่ในระยะโอ้ยเหี้ยระยะมันก็ไกลอยู่เด้อแชท โอ้โห ไกลนะ โอ้ย
Last player standing.
โอ้ย มาทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
My ult is ready.
เว้ยเว้ยแม่เว้ยเฮ้ย แม่งก็ไม่โผล่นะไอสัตว์ไอตัวเมื่อกี้นะไอเนี่ยอีเนี่ยกูว่าโฮอยู่โผล่ไหมกูยิงกระบาลหน่อยก็ไม่ได้เหี้ย
Sooner or later they
You want to play?
เว้ยเว้ย
Spike down.
เว้ย
Three out.
ถือว่ากูตัดให้เพื่อนได้ดีวะล่ะสามตัว ไอฟูออฟ ครบออฟ
One enemy remaining. Spike down mid.
อย่า สวยอุ้ยไม่เอาจังอะออฟนะ
One enemy remaining.
กูบอกหมดแล้วว่าออฟไอ้เหี้ย อย่าให้มันได้ออฟได้ไหมอะเอามาคืนกู ลูกรัก ทำลูกรักจัดการให้หน่อย ขวาอ่าน่าเรียบร้อยครบตายแน่กูบอกเลย
Last player standing.
No peeking.
มันเล่น main อยู่แล้วเพื่อน game sense อะ ยังไงก็ยืน main นะ tower ครับ smoke ไป
No peeking.
นั่นละ อุ้ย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 เอาดุ้ง
Well, that's just grand.
ไอ้เหี้ยเล็บตีนไปยังอยู่ปะวะเล็บตีนอะเมื่อกี้อะ โอ้ โหนี่เสียงมอเตอร์ไซค์ไหมแชทว้าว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 
Spike down B.
There. There.
Rotate rotate
One enemy remaining.
In the dirt.
สวัสดีครับท่านผู้ชมแชทกูใจถึงพึ่งได้ กูตัวเลิก ของทีมเว้ยแชท <laughs> โอ้โนโน
30 seconds left.
อยู่ไหนวะ
10 seconds left.
I know I give you guys a hard time, but you're You had your fun.
Spike down B.
My turn.
My ult is ready.
One enemy remaining.
How'd you think that was gonna end?
ไอ้เชี่ยเลยหน้า
Last round before the switch.
Time to spend like there's no tomorrow,
เลยหน้า กูไม่ได้ตั้งใจเลยเว้ย
which is
แต่มันไม่ทันละเมื่อกี้มันไม่ทันแล้วจริงๆ
kind of why we're here. Negation ready.
คือกูต้องฟันมึงละ ผมไม่รู้ว่ามันมาด้วยเว้ยไอ้เหี้ย มาแชท
Careful.
ผมจะกวนติ
Vice is planting.
คอยดูนะ ตาจูบจอก่อน
Turn it all to dust.
Get out of my way!
มันเยอะไปไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะเกินไอ้สัส
Give me those back.
อุ้ยอุ้ยเจ็ดอยู่ไหนอะ
Bomb buddy out.
อุ้ย สวยอุ้ย
Last player standing.
สวยแล้วสวยแล้วไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ครับการเลิก เราก็ทำต้องรอนะต้องใจเย็นนะการเลิกนี่รีบร้อนมากไหมโอ้ย ตกใจเหี้ย ตกใจ เหี้ย
Gone cold.
Last player standing.
Denial active.
Spike down B.
อุ้ย ตกใจ
Countermeasure broken.
มึงเข้าใจปะอย่าเล่นกับไฟอ่ะมึงจะคำนี้ไหมชัด เดี๋ยวกูทำให้ดู ไว้พวกเล่นกับไฟอ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ หัวใจกูแบบตกไปอยู่ตันตุ่มอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยโคบอ่ะสะดุ้งเลย
Just as bad as underthinking.
มึงว่ามันก็สะดุ้งเหมือนกูป่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหัวใจแทบวายอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ ปังปังอ่ะปลังปลัง ตอนลิงยายากะปัง
Watch it now.
มาผมมาเยอะๆมาไอ้เหี้ย
The snare trip.
แฟงวันแฟง
One enemy remaining.
ผมมาเฮ้ย
Watcher expired.
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย กดเล่นไอ้เหี้ย skill
Enemy spotted. A.
Dead and done.
Gonna fall back here.
ก็ยากอยู่จะเอากูอะ
Negated.
โอ้ยโอ้ยไวโร ไวโรแล้ว ทูทาวเวอร์ โหลโหลโหลบดโลแล้วเออยิง
Bye. Bye.
สวย
One enemy remaining.
You're done.
สวย
Jet, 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 you should know better.
สวยสวย
Blocking sight.
Denial act.
Grenade! Enemy spotted B. Reload. Reloading.
เสือหัน เสือหันมาหาที่เดียวกันอีกไอ้เหี้ย
That. Back in a flash. Satchel out. Satchel out.
เออเอา โดนไปดิ
Planted. My ult's ready.
โดนไปดิโดนไปดิ
One enemy remaining.
หาย
Last player standing.
อติมีนะเว้ยพวก <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยิงอะไรนี่ยิงอะไรนี่เฮ้ย
Bomb buddy out.
<laughs> สวย
Sedanga. Trap triggered.
มันยาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ยรู้ขี้สงสัยแล้วเลยหน้าเนี่ยขี้สงสัยแล้วมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเว้ยขี้สงสัย โอ้โห ชัดขนาดนี้ เนี่ยขี้สงสัยแก โอ้โห เอา
Last player standing.
เอา <laughs> เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยมึงอยู่ปะเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ไม่อยู่อีกเชี่ยชีวิต
Blocking sight. Reloading.
The active.
What's this? Satchel out. Satchel out. Enemies in defender spawn.
Watcher expired.
Ugh.
Oh, yo.
One enemy remaining.
Low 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 CT.
Knife, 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 knife.
Want one of these?
<laughs> อะไรของมันวะ
Attackers win.
อันเลดมันก็ไม่ต้องมีอะไรให้เครียดเนาะ ก็ เออมันก็สนุกดีนะเล่นแบบไม่เครียดเนี่ย ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันอันเลดกดแต่แรงนะครับเล่นวันๆก็ ประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้อันติก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ปกติตายอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วก็ <coughs> ในคลิปนี้นะครับขอปังของคอไว้ก่อนนะครับไม่มีอะไรมากเพราะผมไม่ได้กดแรงนะวันนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนอย่างงามๆที่รับชมกันจนจบนะครับ <coughs> ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปละ